ถ้าคนอย่างผมไม่ลงมา คุณต้องให้ คนที่หาเช้ากินค่ำมาเสียสละหรอ เขาหาเช้ากินค่ำเขาก็ลำบากอยู่แล้ว คุณจะไปขูดรีดอะไรกับเขาให้เขามาเสียสละอะไรเพิ่มเติมอีกอะ เปลี่ยนประเทศ แค่นั้นเลย position ไหน แล้วแต่ไม่ว่าคุณจะบอกว่าสสหรือเป็นรัฐมนตรี หรือว่าเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ถ้าเปลี่ยนประเทศไม่ได้ ไม่เป็นดีกว่า ผมบอกตัวเองทุกครั้งเลยว่า ผมไม่ได้มาเล่นการเมืองนะ ผมมาทำงานการเมือง ถ้าผมทำไม่ได้ ออกดีกว่า ก็เห็นปัญหาว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะเปลี่ยนรัฐบาลขนาดไหนเนี่ยมันก็ซ้ำๆปัญหาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นปากท้อง ปัญหาคนตกงาน ปัญหาค่าครองชีพแพง พี เอ็ม สองจุดห้า ก็โดนกันครบทุกคน คือถ้าคนอย่างผมไม่ลงมา แล้ว แล้วต้องให้คนกลุ่มแบบไหนอะกลุ่มไหนอะลงมาถูกไหมฮะถ้าคนเหมือนผมที่เห็นปัญหาอยู่แล้วเนี่ย แล้วเราไม่ลงไม่ไม่พร้อมที่จะมาช่วยเนี่ย ผมเชื่อว่ามันก็ถึงแบบคือประเทศมันมันคงแย่มากเนาะ ถูกไหมฮะที่คนที่อยู่ระดับบนที่เห็นปัญหาอยู่แล้วอะแล้วไม่พร้อมที่จะเสียสละอะไรเลย ลงมาเพื่อที่จะมาช่วยคนอะอืมเพราะผมถือว่าอะผมก็มีมีพื้นฐานดีกว่าเขามีโอกาสได้ดีกว่าเขาอะแล้วถ้าคนที่มีโอกาสมากกว่ามีพื้นฐานที่ดีกว่าแล้วไม่พร้อมเสียสละ คุณต้องให้ คุณต้องให้ คนที่หาเช้ากินค่ำมาเสียสละหรอซึ่งทุกวันนี้เนี่ยเขาหาเช้ากินค่ำเขาก็ลำบากอยู่แล้ว คุณจะไปขูดรีดอะไรกับเขาให้เขามาเสียสละอะไรเพิ่มเติมอีกอะ ผมเชื่อว่าผมเข้าใจนะผมเชื่อว่าปัญหาอะอย่างปัญหารถติดปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยหรือว่าปัญหาเศรษฐกิจ ผมเชื่อว่าทุกคนกระทบหมด รวมทั้งตัวผมเองด้วยแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยแน่นอนหลายๆท่านเนี่ย หนักกว่าผม ซึ่งนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมอ่ะเราถึงต้องเข้าไปรับฟังพี่น้องประชาชนซึ่งตัวผมเองอ่ะพร้อมมากที่จะเข้าไปรับฟังปัญหาให้พี่น้องประชาชนและพร้อมที่จะผลักดันการแก้ไขแล้วผมเชื่อว่าตัวผมเองอ่ะพร้อมที่จะสู้ไปกับเขาและสู้ให้เขาผมพร้อมที่จะ represent ปัญหาเหล่านี้ให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้กับรัฐบาล เสียดายมาก ผมผมผมไม่เห็น การเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้างอะไรเลย ผมไม่เห็นเลยแล้วจริงๆผมไม่ใช่แค่แปดเก้าปีจริงๆผมมองย้อนไปอย่างที่ผมบอกไว้ยี่สิบปีผมรู้สึกว่า มันไม่ได้เปลี่ยนจริงจัง และที่สำคัญคือ มันไม่มีใครที่จะมาคือเราไม่ได้แค่พูดถึงว่า อ่ะวันพรุ่งนี้จะทำอะไรหรืออีกสองปีทำอะไรมันไม่มีใครไปมองอนาคตให้เราจริงๆถูกไหมฮะเพราะว่าผู้ที่อยู่ผู้ที่อยู่ในปัจจุบันเนี่ยเขาไม่ได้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 โฟกัสว่า อีกสิบปี คนที่เป็นเด็กที่จบมาเนี่ยจะทำอะไรเขาโฟกัสอาจจะประมาณแค่สี่ปีว่าช่วงที่ฉันเป็นรัฐบาลอยู่เนี่ย อะไรที่ทำให้ฉันได้ popularity มากที่สุดอะไรที่ทำให้ฉันมีโอกาสได้ต่ออำนาจในรัฐบาลสมัยที่สองมากที่สุดแต่เขาไม่ได้มองว่า สิบปีข้างหน้าคนจบมาแล้วเนี่ยทำไมผมไม่เข้าใจว่าทำไมบางคนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ predict ว่าเอ้ยโลกโซเชียลมันจะมาแรงนะระบบคอมพิวเตอร์จะมาแรงทำไมเราไม่เน้นคนไทยให้รู้จักคอมพิวเตอร์ตั้งแต่ช่วงแรกๆผมยังเสียดายอยู่เลยบางทีคอมพิวเตอร์ถ้าผมเทียบกับคนรุ่นที่ใหม่กว่าผม gen ใหม่กว่าผมเนี่ย เขาก็ยังเก่งคอมพิวเตอร์มากกว่าผมเอ้ยแล้วทำไมรัฐบาลเราไม่ prepare ให้เราอะให้มันได้มากกว่านี้ผมเชื่อว่ารัฐบาลอะพอที่จะรู้แนวทางรู้เทรนด์รู้ innovation ของในอนาคตอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเขา prepare ได้ แต่เขาไม่ได้ prepare อะไรให้เราเลยเพราะฉะนั้นจบมามันเลยมีปัญหาว่าทำไมคนรุ่นใหม่จบมาแล้ว หางานไม่ได้ คนรุ่นใหม่จบมาแล้วทำไมเออมันมันตกงานกันเยอะ เพราะมันไม่มีใครพร้อมที่จะมา prepare ให้เราไงเพราะเราจบสายงานมาที่มันไม่ได้ตรงกับความต้องการของตลาดแล้วเพราะก่อนเราจะจบมาเนี่ยตลาดเขาเปลี่ยนแล้วฮะโลกเขาเปลี่ยนไปแล้วและยิ่งช่วงนี้เนี่ยทุกอย่างมันมีเทคโนโลยีมาเนี่ยมันเปลี่ยนไวมากเดี๋ยวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บคุณก็ไปเรื่องอื่นแล้วเรื่อง coding มาแรงเรื่องซอฟต์แวร์มาแรงแล้วต่อไปอาจจะเป็นเรื่องของอ่า renewable energy ต่างๆที่จะเข้ามาอีกเรื่องของระบบ อี วี ต่างๆซึ่งอาจจะเกิดอุตสาหกรรมใหม่อีกถูกไหมฮะหรือว่าเป็นเรื่องของน้ำประปาสะอาดซึ่งเมืองไทยเราเรายังไม่มีน้ำประปาที่ดื่มได้จริงๆเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องใหม่แล้วถามว่ารัฐบาลปัจจุบันได้ prepare อะไรเราสำหรับเรื่องพวกนี้ไหม ผมเชื่อว่าคำตอบคืออาจจะมีแต่น้อยมากๆ ไม่อยากให้โฟกัสเยอะ ผมว่าอยากให้โฟกัสที่การกระทำมากกว่าแต่ผมก็เข้าใจว่าโอเคแน่นอน <coughs> การมองในรูปแบบของ physical การมอง เปลือกภายนอกเป็นเป็นเรื่องทั่วไปของมนุษย์ทุกคนอยู่แล้วแต่ผมอยากให้มองว่าในเรื่องของความตั้งใจในการเข้ามาทำงานทางการเมืองมากกว่าว่าเรามีความตั้งใจหรือไม่เราลงพื้นที่หรือไม่เรารับฟังปัญหาของพี่น้องประชาชนหรือไม่แล้วคุณเชื่อไหมว่าเราสามารถทำได้ ผม ผมว่ามองยากสุดเลยคือการมองเห็นความตั้งใจแล้วมันมันเรียกว่าเราเรียกว่าความ sincere จริงๆคือ ผมบอกตัวเองทุกครั้งเลยว่าผมไม่ได้มาเล่นการเมืองนะผมมาทำงานการเมือง มันต่างกันเยอะนะคำคำนี้ผมมาทำงานการเมืองถ้าผมทำไม่ได้ออกดีกว่า จริงๆถ้าผมแก้ไม่ได้คุณไม่ต้องไล่ผมผม step ตัวเองเอาทันที เปลี่ยนประเทศ คือแค่นั้นเลย position ไหนแล้วแต่ไม่ว่าคุณจะบอกว่าสสหรือเป็นรัฐมนตรีหรือว่าเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ถ้าเปลี่ยนประเทศไม่ได้ ไม่เป็นดีกว่า เป็นในขณะเดียวกันที่เป็นเนี่ย ผมไม่ได้เข้าไปคอร์รัปชันประเทศผมไม่ได้ผลประโยชน์อะไรเพิ่มเติมผมได้เงินเดือนก็ประมาณแสนหนึ่งมันช่วยอะไรผมไม่ได้อยู่แล้วมันมันไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมาทำธุรกิจดีกว่าถ้าผมไม่สามารถเปลี่ยนแปลงประเทศอะไรได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ย goal ของผมอย่างเดียวคือมัน change หรือเปล่าและ change เนี่ยมันดีพอสำหรับคนในประเทศหรือเปล่า